คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
อ้าวแล้วครับผมกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้ำร่องของนายพีด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยู่ในเกม Caishen Wins นะครับผม อ้าวโหลดนานเทวะ เริ่มเลยครับพกจุดมา50นะจ๊ะ สำหรับเกมนี้ครับผมแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบซื้อฟีเจอร์นะ นี่เดี๋ยวจะกดให้ดูเลยครับเริ่มที่1 บาทซื้อฟีเจอร์ที่50เริ่มเลย และ scatter ได้เท่าไหร่นะ ไหลเฉย และลงมา และไหลต่ออีกครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยซื้อฟีเจอร์แต่ไหลเฉยงงเด้อ ได้มา1ครับผมกับหมุนฟรี8ครั้งตัวคูณเพิ่มครั้งเอ้ยไม่ใช่เพิ่มตัวคูณที่คูณ8ครับผมเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเพิ่มอีกไหมแต่ผมไม่เอาเพิ่มนะเริ่มเลย หมุนฟรี8ครั้งตัวคูณที่คูณ8ครับลงมายังไง และเปิดมาดอกแรกที่ 0.4 ไหลต่อไปอีก 3.2 และไปต่ออีก 12 และโอ้โหยังไหลอยู่ครับไปอีก 3.2 และลงมา ไปต่ออีก 4.8 และลงมา หมดครับผมโอ้โหดอกแรกอย่างสวยครับได้มา 23.6 รางวัลก่อนโตนะและ 7 ครั้งลงมา เปิดมาดอกนี้ที่ 7.2 และไหลต่อโอ้โหเออย่างเยอะได้มา 192 ครับ โอ้โหสวยงามจะจัดเลย 199.2 รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์นะครับและ 6 ครั้งลงมา เปิดมาที่ 7.2 ครับไหลต่อไปอีก 4.8 และไปต่ออีก 19.2 และลงมา ไปต่ออีก 4.8 ครับและหมดนะ โอ้โห อาแปะเด้งมาเกือบทุกรอบเลยครับ ได้มา 36 รางวัลเมกาและ 5 ครั้งลงมา ไม่มาครับและ 4 ครั้ง ไม่มาอีก 3 ครั้งสุดท้าย และ 2 ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห 3-4 ดอกสุดท้ายมันหายไปไหน และได้มาหมด 258.8 นะครับผมรับรางวัลเห็นไหม อย่างแจ๋ว บอกเลยสายซื้อมาเกมนี้ได้เลยครับ และไปต่อที่ไม้ 5 ซื้อที่ 250 เริ่ม ลงมาโอ้โห รอบนี้ได้มา 5 ตัวครับผมหมุนฟรี 10 ครั้งนะตัวคูณเพิ่มครั้งละเอ้ยไม่ใช่เพิ่มโอ้ย ตัวคูณที่ 8 อีกเหมือนเดิมครับ และลงมายังไง เปิดมาที่8ครับผมโอ้โหไม่ไหลนะ8ครั้งมา และเปิดมาที่72ครับโอ้ยไม่ไหล7ครั้งยังไง และเปิดมาที่48โอ้ยไม่ไหลอีกแล้วและ6ครั้ง เปิดมาที่8ครับและโอ้ยอะไรวะไม่ไหลเลย และ4ครั้ง อย่าทำขายขี้หน้าลูก3ครั้งสุดท้าย และ2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายโอ้ย อับอายขายขี้หน้าต่อหน้าประชาชี ได้มา136ครับผมขาดทุนไป100นิดๆมาลองกดธรรมดากันบ้างครับธรรมดาก็ไม่แย่นะมาเริ่มเลย เปิดมาที่2ครับ ไล่ต่อไปอีก20และลงมา ไปต่ออีก8และลงมา ไปต่ออีก8และลงมาอีกทีหนึ่ง และไปต่ออีก8อีกทีหนึ่ง และมาอีก1ครับโอ้โหไหลต่อไปอีก 51.5 และลงมา ลงมา ไปต่ออีก30และเคมาแถวแรกได้ไหม มาไหมและ scatter มาด้วยไหม โอ้โหไม่มาสักอย่างครับผมได้มา 128.5 นะจ๊ะและไปกันต่อ ลงมา ลงมา และเปิดมาที่108ครับไล่ต่อไปอีก5และลงมายังไง โอ้ยหมดครับผมได้มา113นะและลงมายังไง เปิดมาที่13ครับ โอ้ยเรียบร้อย scatter มาแล้วกดธรรมดา scatter ก็มาง่ายเหมือนกันนะครับผมได้หมุนฟรี8ครั้งโต้คูณที่คูณ8เริ่มเลย และ8ครั้งลงมายังไง ไม่มาครับดอกที่2มาไหมและเปิดมาที่96โอ้ยไม่ไหล และ6ครั้งมา ไม่มาครับ5ครั้ง และ4ครั้ง เปิดมาที่32โอ้โหไม่ไหลนะและ2ครั้งเอ้ย3ครั้ง2ครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายครับ เปิดมาที่12และโอ้โหไม่ไหลสิงโต scatter รอบนี้ได้มา140ครับผมรับรางวัลนะจ๊ะและไป ลงมา ลงมา เปิดมาที่ 16.5 ครับไล่ต่อไปที่41และลงมา ไปต่ออีก2และลงมาไปต่อ 23.5 และลงมา ไปต่ออีก1ครับยังไงต่อ scatter ขาดตัวเดียวจะมาไหมเนี่ยและเรียบร้อยไหลต่อไปอีก15ด้วยครับ โอ้โหยังสวยได้มา99นะพร้อมกับ scatter 4ตัวหมุนฟรี8ครั้ง มาเดี๋ยวลองสุ่มดูบ้างครับ และเอาหมุนฟรีสัก12ละกันนะไม่รู้จะได้ไหมและเริ่ม เลยยังไง เรียบร้อยเน่าครับแบบนี้คือจบเลยไม่ได้เข้า scatter เลยนะ ไปครับ เปิดมาที่ 12 และไหลต่อไปที่ 182 และลงมา ไปต่ออีก 12 และลงมา scatter ขาดตัวเดียวจะมาไหม และโอ้ยไหลต่อไปที่ 1 ครับ และดอกนี้ ยังไง ไหลต่อไปอีก 30 และลงมา scatter ลงมา เรียบร้อยมาครับผมไหลต่ออีก 40 ด้วยนะ และโอ้ยได้ 5 ตัว ดอกนี้ได้มา 277 รางวัลก้อนโตครับ และ scatter 5 ตัวหมุนฟรี 10 ครั้ง โอ้ยสุ่มดีไหมเนี่ย มาเอาตัวคูณสักทีหนึ่งละกันครับ เริ่มเลย ขอได้ไหม และเรียบร้อยเน่า โอ้ย ไม่น่าสนเลย และไปต่อครับ ลงมา ขออนุญาตขยับเพิ่มไปที่ไม้ 50 ละกันนะครับ เอ้ย เอา 40 ก่อนดีกว่า ลงมา และ scatter มาแบบนี้ ไม่ส่งไม่สุ่มมันแล้วครับ เริ่มเลย หมุนฟรี 8 ครั้งตัวคูณที่ 8 และลงมา โอ้ย ดอกแรกไม่มา ดอกที่ 2 ยังไง ยังไม่ยอมมาครับ และดอกที่ 3 โอ้โห ไม่มา ดอกที่ 4 แล้ว และฮะ โอ้ย ไม่มาเลยครับ และเปิดมาที่ 96 โอ้ย ไม่ไหลด้วยนะ 2 ครั้งสุดท้ายครับ และครั้งสุดท้าย เปิดมาที่ 128 และไหลต่อ 256 และหมดครับ ได้มา 384 โอ้ย scatter รอบนี้ได้มา 480 เองครับผมนะ รับรางวัลครับ และขยับเพิ่มไปที่ 100 เลยแล้วกันนะ มา ขอดอกเดียวสวยๆ จะได้ปิดคลิป และ scatter ขาด 1 ตัว มาอุ้ยมา 2 ตัว สวยงาม หมุนฟรี 10 ครั้ง ตัวคูณเพิ่มครั้งรับ เอ้ย ไม่ใช่เพิ่มครั้งละ โอ้ย อะไรวะเนี่ย หลายรอบแล้วนะ และ 9 ครั้ง โอ้โห เปิดมาที่ 7,680 ครับ โอ้โห อย่างสวยดอกนี้ 7,680 รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์เลยนะครับ และ 8 ครั้งลงมา ไม่มา 7 ครั้งยังไง และเปิดมาที่ 1,200 scatter ขาดตัวเดียวจะเข้าซ้อนไหมและ ไม่มาครับ ได้มา 1,200 นะและ 6 ครั้ง ไม่มา 5 ครั้ง ไม่มาอีกและ4ครั้งครับ เปิดมาที่240ไหลไหมไม่ไหลนะและ3ครั้งสุดท้ายไม่มา2ครั้งยังไง และเปิดมาที่960โอ้โหไม่ไหลอีกแล้วและครั้งสุดท้าย มาเปิดมาที่160ครับและไม่ไหลนะแถมมา160และ scatter รอบนี้อย่างสวยจัดๆเลยครับได้มา 10,240 นะรับรางวัลครับผมและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและใครที่ เฮ้ยเฮ้ย